ฝนตกเดินกลับบ้าน หลังจากไปสวดมนต์มา ไปสวดมนต์ทำวัตรเช้าใกล้จะเที่ยง วันนี้ฝนตก คงตกตลอดวัน รถมันวิ่ง มันไม่ดูคนเดินเลย มันสาดน้ำใส่เลย ใจร้าย กางร่มกลับบ้าน ไปไหนก็ไป ถ้าใจสั่งมา สองขาก้าวเดิน เพลิดเพลินอุรา ฝนตกอยู่แต่บ่หนาว ก็หนาวธรรมดา หนาวคือฝนตกแหละ บ่ได้หนาวเย็นแบบชนิดที่ว่าเยือกเย็น ก็หนาวโอเค หน้าฝน บางคันเห็นคนเขาก็รอเด้ แต่บางคันมันบ่รอแล้ว น้ำละลาย สาดใส่เลย เฮาเปียกก็ตาม เขาบ่เปียก แต่บางคนมันเห็นเฮาย่างสิมันก็ชะลอ ใกล้ถึงบ้านแล้ว ฮอดสถานีรถไฟละ เลี้ยวไปซอนเนนไร ซอนเนนไร ข้ามถนนแบบน้ำไหลเปียกๆ ถ้าสิเอิ้นให้พ่อใหญ่ช้างมาฮับก็ขี้คร้านฟังจ่ม ยามรถติดไฟแดง ปวดประสาท ย่างเอาดีกว่าสบายใจ สนามเทนนิส สนามเทนนิส ย่างไปนี่แหละ ตั้งออกกำลังกายไป ฝรั่งเขาย่างเช้าย่างแลงดอก มื้อละ 5-6 กิโล ไปกลับ บางคนเขาก็แล่นเอาเป็น 20-30 กิโล อายุ 60 กว่าๆ เห็นเขาแล่นอยู่ ผู้เก่งก็เก่งเด้อฝรั่ง คนไทยคือเฮานี่ 61 คือผู้ข้านี่ก็ย่างขาลาแล้ว บ่ว่องไวคือเก่าแล้วซุมื้อนี้ ภาพอาจสิเคลื่อนไหวเด้อ เคลื่อนไหวเพราะว่าถือเอา ถือแล้วก็เดิน มันก็ส่ายเป็นธรรมดา เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว เข้าซอยแล้ว เข้าซอยซอนเนนรา